สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เรามาทำกับข้าวกันนะคะ กะเพราไก่ นี่ค่ะตำ เห็นไหมคะเพื่อนๆ พริกกับกระเทียมค่ะ ไม่ต้องเอาแหลกนะคะ ไม่ต้องเอาแหลก กะเพรา มาชมเครื่องปรุงเลยนะคะ ก็มีพริก พริกตำกับกระเทียมนะคะ แล้วก็น้ำตาล แล้วก็ ผงนัว แล้วก็ไก่นะคะ แล้วก็มีนี่ กะเพรา ก็น้ำปลา แค่นั้นเองค่ะ ไม่มีอะไรมาก นะคะ เราก็มาชมกันเลยค่ะ ต่อกันเลยนะคะเพื่อนๆ เราไก่ใส่ลงไปเลยค่ะ พริกเราจะยังไม่ใส่นะคะ เพราะว่ามันจะฉุน ทีนี้ก็ใส่พริกลงไปเลย เราไม่ได้ไฟแรงมากนะคะเพื่อนๆ เพราะว่า กลัวมันจะฉุน เพราะว่าที่ต่างประเทศนี้เวลาเรา นั่นแล้วจะฉุนมากเลย เราก็จะปรุงไปพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่น้ำตาลลงไป ผงนัวก็อยู่กับน้ำตาลนี่แหละค่ะ เริ่มฉุนแล้วใส่น้ำลงไปเลย มันจะได้ไม่ฉุน คือมันจะแก้ความฉุนได้ค่ะ เวลามีน้ำลงไปนะคะ ก็ไม่ต้องคนมากแล้วค่ะตอนนี้ ใส่น้ำปลา ใส่นี่ลงไปนะคะ มันมีสีดำๆนะคะ เหมือนเหมือนไอ้ ซีอิ๊วดำบ้านเรา คล้ายๆซีอิ๊วดำ ไม่ต้องคนมากค่ะ ไก่ยังไม่สุก อุ้ยขอประทานโทษนะคะเพื่อนๆ ฉุนค่ะฉุน ฉุนแสดงว่าอร่อยค่ะ แล้วแต่ความชอบใจของคนทำนะคะ ขอชิมนิดนึงนะคะ จืดนิดนึง แล้วก็ใส่กะเพราลงไปเลยค่ะ ของเราจะมีมะกรูดใส่ไปอีกหน่อยหนึ่งค่ะ เพิ่มความหอม กะเพราไก่ในต่างแดนนะคะเพื่อนๆ ผัดให้กะเพราสลบ ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เป็นไงคะเพื่อนๆ น่าชิมไหมคะ หอมฉุยเลยคราวนี้ ชุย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 เลย เป็นไงคะเพื่อนๆ กะเพราไก่ไข่ดาว ฉุยเลย หอมฉุยฉุยเลยนะคะ มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆ กะเพราไก่ไข่ดาว อร่อยค่ะ ควันฉุยเลยค่ะมา มาทานด้วยกันนะคะเพื่อนๆค่ะ ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ